อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วกับสวัสดีและก็ทักทายเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวรถขุดรถดำของเฮาเนาะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพิ่นเอาเจ้าศูนย์สี่ห้าลงจากเทรลเลอร์เนาะครับเนาะ เอ้ยโดยอาจารย์ฝีมือระดับ เทพ ลงแล้วครับลงแล้ว ฮู้ยสิหลายไปซ้าย สิไปเอาบุญทางไหนครับ โอ้ สิพากันไปเอาบุญทางไหนหน่อยนี่ครับ สิไปเอาบุญทางไหนหน่อย โอ้ เอาบุญ ให้ไปน้ำเนี่ยที่ เออมาอยู่ไหน โอ้ย เนี่ยคือได้มาสองขวด โอ้ย เอามาเบิ่งรถไถสายจวดเฮาคือเก่าเนาะครับ เพิ่นได้ทำการลงหางเพื่อที่เสทาง ให้รถดำ แล่นเนาะครับเนาะ ผู้จวดขนาด เอาแบบโหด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 เลยโหดโหดเลย เฮ้ย โอ้ได้พระเอกของงานแล้วครับมื้อนี้ เฮ้ย จวดร้ายว่าซั่น เต้นโด่งๆไปเลย เอาเอาเอาอยู่กันเลนละบาทนี่เอาเอา เอาแบบไหนเนาะบาทนี่ เอา ทีมงานสนุกสนานนี่ฮะครับผมพี่น้อง คันนี้ก็รถแรงเพื่อนเนาะครับ แบบแรงเลยครับรถคันนี้ จะเฝ้าถอยเลย รถหลายครับพี่น้องเอ้ย เอ้า ก็เก็บภาพบรรยากาศในมุมสูงมาให้รับชมเนาะครับเนาะพี่น้อง เออเป็นตะมวนน้ำแท้ พ่อแม่พี่น้อง ทางพุ่นก็รถเพิ่นสูบน้ำอยู่เนาะครับเนาะ อ่าปั้นปั้นเกือบปั้นเกือบปั๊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 บ เออ วันไปแล้วบลูกพี่คือแลนซ่าแท้ โอ้คุณบอกมองสิเอาดิน เอาดินอยู่พุ่นนะครับรถดำมีหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกคันครับผม รถดำทีมงานเฮาเนาะ รถไถสายจวดเพิ่นนะครับ บริหารงานโดย นุน้อยดั้มซิ่งว่าซั่น โอ้นุน้อยรถไถซิ่ง คล่องแคล่วว่องไวดีคักครับ โอ้ยหางขาดเกิงซะเนาะ เอาแบบ โนโนโน เอาแบบดีกว่าทางดำโลดเด้อ เอาแบบดีกว่าทางดำเลย เออเพิ่นสิลัดหนูครับ เออไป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 เบิ่งหนูไปเบิ่ง ก่อนลงงานหากับข้าวก่อนว่าซั่น หากับข้าวเที่ยง ลัดหนูลัดหนู โอ้ย โอ้ย เอาเกือบ โอ้ได้แล้ว โอ้โห โอ้ยเกือบใส่ตะวี่ว่ะ เออใครอยู่เนี่ยท่าน บ่เห็นอีหลีได้ว่างหันนะ ได้แล้วครับตัวหนึ่งโอ้อาจารย์เอาโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย เอ้ย เมื่อนี้เขาเขากับไปขี่แมคโครแล้วครับ หากับข้าวหากับข้าวว่าซะ กับข้าวเที่ยง นี่นี่อยู่นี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 ่ อยู่ในป่านี่ลูกพี่นี่บ้างนี่นี่เออนี่ละ ใส่หูมันน่ะ มีตัวเดียวมันบ่จัก โยนสูงสูงที่ล่ะโอ้งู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  นี่นี่เพิ่นเพิ่นสี่มานี่ แบบได้อีกเนี่ยก็ได้
ไอ้นั่นไอ้คือน้ำเนี่ยค่ะไอ้คือน้ำเนี่ย้
โอ ยโอ้ยงูบางใหญ่มันหนึ่งผู้
ไอ้โดนแล้วน่ะ
ได้ตัวหนึ่ง หัวเอาสัตว์จ้าออกมานี่บ่จักเนาะ เอาว่าสิถ่ายคลิปอันรถแมคโครตักดินมาถ่ายคลิปรถแมคโครขุดหนูก่อนครับพี่น้อง นี่นี่หูมัน
โอ้ยดินเป็นตามาง่อนเลย
เนาะมาปลูกผักเบิ่งเด้เนาะ ยายเติบอยู่บ่
เป็นวาว
โอ
โอ้กำลังเป็นว่าเมื่อนั้นก็ได้มุมนะเห็ดมันขวดอยู่หั่น
้ กำลังเป็นบ่าว
ขวดสี่ตัวได้ตัวเดียว ปลาหยาข้ามหก
เอา คือสิบ่ทันพ่อดอกครับ บ่เห็นง่ายดอกหนูก็ได้มาถ่ายรถซะก่อน สาวบอมแบมดั้มซิ่งเพิ่นว่า
ฝากติดตาม TikTok เลยนะฝากติดตาม TikTok
อ๋อฝากติดตาม TikTok แน่เพิ่นว่าชื่อช่องหยังล่ะ
จำได้เพียง
บอมแบมดั้มซิ่งเพิ่นว่าช่องเพิ่นเนาะครับเนาะเอาจังไดก็ฝากติดตามน้องเพิ่นแน่ครับผม จังไดก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตการทำงานให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับสวัสดีครับผม